ได้เลยเนาะเดี๋ยวใครจะหาเดี๋ยวเราไปตัดขบวนกันที่ อ่าซุ้มประตูวัดอ่าท่านตา อ่าอันนี้จะเอาไปไหนทุกอัตบริขาร ขอช่วยกันยกเลยนะ อ่าเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวญาติทุกคนช่วยกันได้ไม่เป็นไร นะช่วยกันได้ นะช่วยกันยกมาเลยช่วยกันยกมา เอาขึ้นรถเลย อาคันไหนที่ทุกอัฐบริขาร หาบเงินหาบทองเนี่ย เออ
ฟ้า จอดแล้วเขาจอด ฟ้าฟ้า แม่ไปเอาเองแม่เดินไปเอาเองแซม เอารถ
ยังไม่หมดเจ้าหน้านั่งก่อนหมดหรือยัง นะ เดี๋ยวเราจะ คงจะ เป็นภาพท้ายสุดสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ เออ ลุกลุกไม่ลุก เออเจ้านาคพนมมือนะนั่งตัวตรงๆดอกบัวอยู่ที่ไหนดอกบัวที่ให้เจ้านาคได้เอาพนมมือเนี่ยได้เตรียมไว้ไหม เออ เดี๋ยวเวลาเดินทางเจ้านาคต้องพนมมือพร้อมดอกธูปเทียนดอกไม้ธูปเทียนและพร้อมดอกบัวด้วย อ่านะ อ่าหมดแล้วหรือยังอ่ายังไม่หมดเรียกมาแล้ว เออ ตอนนี้ใกล้จะแปดโมงเช้าแล้ว นะ อ่าเตรียมด้วยนะจะเป็นทางด้านกำมะทน นะหรือว่าจะเป็นรองเท้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้านาคได้ท่านได้จะเอาไปใช้ตอนที่บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ย นะ ให้เตรียมไปให้หมดเนาะ นะคนสมัยก่อนบอกว่าเครื่องบวชเออเนาะเครื่องบวชนาค อย่าต้องเตรียมไปให้พร้อม นะครับบวชเสร็จปุ๊บก็จะ จากนาคก็อาจจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ นะ ช่วยกันยกขึ้นรถเลยนะรถกันไหนเอาขึ้นรถเลยเราเอาเอายกยกขึ้นรถก่อนเอาเครื่องไกลด้วย เอาขึ้นรถหลอกก่อนเดี๋ยวเราไปตั้งกระบวนการที่ทางเข้าวัดต้นตา ช่วยกันแล้วช่วยกันยกไป เอาน้องๆหนูๆช่วยกันคนละอันสองอันแล้วหาเงินหาทองยกขึ้นรถไปเลยเดี๋ยวเราไปตั้งกระบวนกันตรงโน้น นะเออ รถหกล้อแต่วงนำหน้าไปก่อนอยู่ตรงด้านขยับไป ขยับ นะ เออ ช่วยกันยกสักนิดหนึ่งเนาะตอนนี้เราจะ นะครับจะ เริ่ม ขยับไปเยื่อนเคลื่อนขบวนกันแล้ว นะ ช่วยกันช่วยกันนะครับทางด้านใครเป็นคนอุ้มหมอน เออเอาขึ้นรถไปด้วย หยิบไปให้หมดเนาะช่วยกันดูนะครับว่าอะไรที่ยังไม่หมดก็ช่วยกันดูนะ เออ คนละไม้คน